3 ล้านครั้งเลยทีเดียวนะคะ
ยึดพื้นที่กลับมาเนี่ย
เป็นว่าส่วนหนึ่งผมเห็นเหมือนพี่เล็กวัฒนานานุ่วมกับคุณทรายสกอตเขาก็แชร์
เราก็ต้องส่งกำลังกันถึง 11จุดนะครับ
ค่ะ
จึงมีความสูญเสียขึ้นหลายคนนะครับ
วิดีโอนี้ไปด้วยคนก็เลย อาจจะได้เห็นกันเยอะขึ้น
นั่นหมายความว่า
ทีมข่าวของเรานะคะ
ณเวลานี้ความจริงปรากฏชัดเลยว่ามีการปล่อยปละละเลยแหกตาต้มตุ๋นคนไทย
ไปที่โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนค่ะไปเจอกับน้องรินทานทองรัฐศักดิ์สิริน้องเรียนอยู่ชั้นม .6 เรียนโปรแกรม
ปล่อยให้เขมรยึดดินแดนไทยถึง 11จุด
EP ด้วยนะ English Program นะคะ
เป็นเวลายาวนาน
เจ้าของคลิปที่กำลังเป็นไวรัลน้องบอกว่าก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงให้กับชาวโลกได้รู้
จนปล่อยให้เขมรเข้ามาตั้งกองกำลังมาตั้ง หน่วยทหารมาตั้งระดับกองพลน้อยนะครับใกล้เคียง
ไม่ได้อยากให้เกิดสงครามและอยากให้รู้ว่าฝั่งกัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
หน่วยสนับสนุนสองกองพลน้อยนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกคนต่างรู้สึกเจ็บปวด
เนี่ยหลอกลวงต้มตุ๋นคนไทยจนตายเชื่อใจแต่สนิทเลยว่าไม่มีปัญหาที่ไหนได้
คือพูดตรงๆหนูเชื่อว่า
มาวันที่จริงไม่รู้ว่าโอ้ย
ไม่มีใครเขาโอเคหรอก
ขนมปังอะจิ้มไข่ให้มันได้
นี่มันทรยศชาติขายชาตินะครับ
ทั้งตัวหนูทั้ง
ขนมปัง
ปล่อยให้เขายึดดินแดนไทยได้ตั้งนานได้ยังไง
ครอบครัวหนูก็ รู้สึกเจ็บปวดในสิ่งที่
นี่ดีว่าทหารรุ่นนี้นะครับเขารักชาติรักบ้านรักเมืองรักเอกราชรักอธิปไตย
เราได้เห็นและได้ยิน ก็คือเขาสัญญากับเราแล้วว่าจะยุติการยิงแต่
เขาต้องยึดกลับคืนหมด
หลังจากนั้นเขาก็ยังยิง
และยอมสูญเสียมากมายนะครับเพราะตอนนี้เราได้ดินแดนที่ถูกเขมรยึดไปเนี่ย
ณวันนี้ก็ยังยิงอยู่ค่ะ
ส่วนอีกคลิปหนึ่งค่ะเป็นนักศึกษาเอกจีนคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเป็นนิสิตได้มีการอัดคลิปพูดถึงเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเป็นภาษาจีน
ถึง 11 พื้นที่กลับคืนมา เราต้องตำหนิติเตียนในพวกนักการเมืองที่ทรยศชาติ ขายชาติ รู้เห็นเป็นใจให้เขมรยึดดินแดนแล้วหลอกต้มตุ๋นคนไทยไม่รู้เรื่อง
ฟังเลยค่ะ
และต้องสดุดีกองทัพ
日前，泰国与柬埔寨已达成停火协议，
ที่ยึดเอาดินแดนเหล่านี้กลับมา ถ้า
但最近柬埔寨又屡次违反协议，多次再次主动攻击泰国，造成
ตอนเที่ยงคืนนะครับ เรายอมสูญเสียชีวิต กำลังพลไปไม่น้อยทีเดียว
คืนนั้นรู้สึกรบกันถึงเช้าเลยนะครับ
更多士兵和平民死伤。我们泰国人绝不渴望战争，泰国人民一直崇尚和平，尊重邻国。
หมายความว่ามีการยิงกันเพื่อจะเสด็จศึกให้ได้ว่าให้คืนมาให้ได้ไม่ใช่ คือมันเป็นการแช่แข็งอ่ะพอหยุดรบปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันหยุดนิ่งอ่ะ
但当我们的国家领土被侵犯，当我们的人民在自己家园遭到伤害时，我们绝不沉默。
เราจะไปว่าตอนหลังเนี่ยมันจะเสียหายเราก็พยายามยึดให้ได้คืนมาให้มากที่สุด
คลิปนี้ค่ะพูดถึงเหตุการณ์ที่กัมพูชาเนี่ยโจมตีไทย
ดังนั้นก็เลยต้อง หนักหน่อยนะครับมีอีกอย่างนะครับ
ก็มี
ก่อน แล้วพอมีข้อตกลง
สงสัยเวียดนาม
ถาม
หยุดยิงกัมพูชาก็ยังไม่หยุดแล้วก็ขอส่งเสียงไปถึงนานาชาติให้ความเป็นธรรมกับไทยขอให้กำลังใจทหารไทยนะคะคลิปเอามาเผยแพร่ผ่าน TikTok ระบุว่าขอเป็นเสียงเล็กๆในการช่วยกระจายข่าวค่ะ
ยึดกลับมาได้ 11 พื้นที่ สมมติว่าทหารก็ทำเพิกเฉยเหมือนแต่ก่อนบ้างนะครับไม่รู้เรื่องเนี่ย หรือว่า มีอำนาจไปบอกทหารห้ามมายึดนี่ที่นะครับ เราไม่เสียดินแดนให้เขมรไปถาวรถึง 11 พื้นที่นะครับนี่ดีทหารก็ใช้อำนาจตามกฎอัยการศึกก็ประกาศแล้วก็ไม่ฟังใครก็ยึดพื้นที่เลย
ขอให้ความสงบสุขกลับคืนมาโดยเร็วนะคะ
เห็นภาคประชาชนทำกันอย่างแข็งขันแล้วมันก็
ในเมื่อเป็นดินแดนของไทยเขมรยึด
ค่ะ
น่าชื่นใจนะ
ครองก็ยึดกลับหมด
ตอนนี้ก็เหลือแต่ทางการที่จะทำอย่างแข็งขันเหมือนกันนะทำหลายๆภาษาอย่า
ถ้าไปฟัง คนบางกลุ่มบางพวกนะครับ โอ้ย ไม่ต้องไปทำ
ค่ะ
ให้แพ้น้องนะ
อะไรปล่อยเข้าไปเนี่ย
ชี้แจงไปเลยจะเอากี่ภาษาว่าไปคนเก่งๆเราเยอะ
เราก็เสียดินแดนให้กับเขมรอย่างถาวรไปกี่พื้นที่เท่านั้นเอง
เด็กๆเรียนเก่งขนาดนี้แล้วคนที่เติบโตไปทหารคนเก่งเพียบ
ก็ถือเป็นสิ่งที่ได้ประโยชน์ประเทศไทยบ้างนิดหน่อยนะที่เราสามารถที่จะ
ดังนั้นก็ชี้แจงไปเลยรัฐบาลก็คนเก่งเพียบเหมือนกัน
ฟื้นคืนมาในจุดที่ล่อแหลม
นะครับ ช่วงนี้ที่หนึ่ง
เราได้ดินแดนที่ถูกเขมรยึดไป
คืนมาในสิ่งที่จำเป็น
ที่
11 พื้นที่กลับคืนมาเป็นของไทยครับ
เราแชร์กันตอนแรกก็จะมีหลายที่ติดธงชาติไทยเนี่ยนะ
และบางพื้นที่
บ้านเราเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ป้องกันปัญหาได้อย่างถาวรเช่นที่มันเหนือนะครับ
ปรากฏว่าที่ Times Square
ตอนแรกที่ว่าจะสร้างรั้วกันไปเที่ยวทหารก็สร้างรั้วลวดหนามแล้วและคน
จัตุรัส ที่ว่ากันว่าค่าเช่าป้ายโฆษณา
ก็ทำให้ปลอดภัย
แบบนี้นะ
แพง
ขึ้น
ครับสร้างรั้วหมดเลย
ที่สุดในโลกพูดอย่างนี้ได้ไหม
มันจะสักกี่ล้านเชียว
ค่ะ
ได้นะ ขึ้นภาพธงชาติไทยแล้วหลายคนบอก AI หรือเปล่า
ทำอะไรก็ทำให้มันเด็ดขาดไปเลยเราจะได้จบปัญหาในระยะยาวถ้าปล่อยปัญหาคาราคาซังเดี๋ยวเที่ยวหน้าเราก็ต้องเจออีก
เอาไปแปะหรือเปล่า คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์
คำถามสุดท้ายครับอาจารย์ครับ
มาเผยความจริงให้เห็นว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังการเอาธงชาติไทย
ผมสงสัยตอนนี้เวียดนาม เงียบเกินไป เวียดนามมาเลเซียก็ยังออกเสียงออกอะไรบ้างนะเวียดนามเงียบมากแล้วก็ผมก็เห็นการซ้อมรบจีนเวียดนาม
พร้อมกับติด # Truth from Thailand ไปอยู่ที่มหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา
เมื่อเดือนที่แล้วเนาะก็มีการซ้อมรบกันก็
คือใคร
เวียดนามไม่พอใจเขมรนะครับ
ถามว่า
คุณชูวิทย์โพสต์ข้อความ
เพราะเวียดนามเนี่ยในแผนใหญ่ในจิตใจคนเวียดนามก็คื
นะครับบอก
เขาคือคนไทย คนที่นำธงชาติไทยบนป้ายพร้อม Truth from Thailand ไปปรากฏ ใจกลางไทม์สแควร์กรุงนิวยอร์ก ซึ่งจริงๆก็คือมหานครนิวยอร์ก คือชายหนุ่มที่มีธุรกิจป้ายโฆษณาอยู่ทั่วประเทศไทยชื่อคุณบี หรือนายปรินทร์โลจนะโกสินทร์ นักธุรกิจหนุ่มที่นำธุรกิจเข้าสู่บริษัทมหาชนที่น่ายกย่องกว่าก็คือความรักชาติ ที่แสดงออกด้วยธงชาติไทยบนจอ LED ค่าเช่าต่อเดือนนะครับ 3 ล้านบาท ทุกๆ 1 ชั่วโมงจะขึ้นภาพธงชาติไทยเนี้ย
มานี่ เร็ว
พร้อมกับ #Truth from Thailand 1 นาที
กินป่ะ อืม
ขณะที่เพจกองทัพบกก็โพสต์ภาพธงชาติไทยบนจอสื่อโฆษณาดิจิทัลในสถานที่ต่างๆอย่างนี้ ทางด่วน
นี่ก็เจ็บเหมือนกันช่วยไปตั้งเยอะ
นะนี่ก็เป็น
นะเขมรช่วยไปตั้งเยอะ
เส้นที่รถติดคนก็เห็นกันโดยทั่วกัน
และคุณก็จะเอากองทัพ สหรัฐมาเกี่ยวข้องเที่ยวนี้เอาข้างบ้านฉันอีกแล้ว
ตามที่ต่างๆแล้วก็ขึ้นขอขอบคุณเราก็ว่ากันต่อเลยเรื่องภาคเอกชนที่ร่วมไม้ร่วมมือเพื่อประเทศไทยเราไม่มี
มันก็เป็นมันน่าเจ็บใจนะเวียดนามอ่ะเพราะเวียดนามก็อยู่ใกล้เขมรเหมือนกับเราเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเวียดนามเนี่ย
ข้อจำกัดอยู่แล้วนะครับ เพราะเขาก็ขึ้นขอขอบคุณบริษัทแพลนบีมีเดียจำกัดมหาชนบริษัท BTS Group Holdings จำกัดมหาชนและบริษัท
ไม่ต้องเลยจะใช้เลย
VGI จำกัดมหาชน
อืม กินเปล่า
นี่ก็จะเป็นสื่อที่ให้บริการ Outdoor Media รวมไปถึง
เมิน
รถไฟฟ้าที่อยู่ภายใต้การบริหารงาน BTS ด้วย
เมิน มีความหวังอย่างอื่นไง
เผยแพร่ภาพธงชาติไทยช่วงเวลา 8 นาฬิกาและ 18 นาฬิกาของทุกวันกองทัพบกก็ขอขอบคุณและชื่นชมที่ได้แสดงออกอย่างเข้มแข็งในครั้งนี้
รอความหวัง กินแต่ขนม ไม่ต้องมาเอียงหัว
ไปที่ต่างจังหวัดกันบ้างคุณผู้ชม
ฟังรู้เรื่องฉลาดแต่รู้หูตูบ
ต่างจังหวัดก็ตามกระดาน มีอะไรที่อยากขึ้นได้ขึ้น
เข้าลักษณะ
น้องๆนักเรียนคุณครู
ตำรา
ขึ้น
หมาฉลาดใช่ไหม
เดี๋ยวพาไปที่ฉะเชิงเทราครูและนักเรียนนำธงชาติขนาดใหญ่มาโบกสะบัดไปดูภาพกันหน่อยนะครับ
แสนรู้หูตูบ คนอื่นก็หูตั้งตัวเองหูตูบ
เออจริงฮะมองในแง่เวียดนามที่เขาเงียบเกินไปจริงๆเขาทำไมไม่เข้ามา
โรงเรียน ครูโรงเรียนสุ
ออกความ